สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox เอ้ยไม่ใช่นะครับ อยู่ในช่วง Tea Time News นั่นเองนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปหรือ thumbnail แล้วเนาะว่ามี map สาม map ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานั่นเองเนาะอ่ะในวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงหนึ่งทุ่มวันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละ ก็คือจะเป็น map ของ All Star Tower Defense X เนาะแต่คลิปที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็น map ของ Anime Vanguard นั่นเองเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเป็น map ของ Attack All Titan นั่นเองเนาะเออนี่เลย อ่ะก็จะมีช่วงมีมท้ายๆนิดนึง อันนี้เราแอบดูมาแล้ว เนื่องจากว่าเขา spoil ไว้สักพักแล้ว แต่ว่าอันนี้เรารวมรวบรวมข้อมูลมาก่อนเนาะอ่ะก็อัปเดตนะครับ จะมีเป็นพวกอาร์มินอ่าเห็นมีเอเลนกับรีวายด้วย ไม่รู้ว่ารีวายจะมาในรูปแบบไหนเนาะว่าเป็นตัวรับหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรื่องระดับ Vanguard นี่น่าจะยังไม่มาเนาะเขาบอกว่าจะมีระดับ Vanguard ที่ทำได้ ตอนแรกเนี่ยเป็นแผนว่าเป็นซึคุนะร่างสองนะครับ แต่ดูทรงแล้วอาจจะเป็นโกโจแทนก็ได้รอดูกันเนาะ อันนี้เลยนี่ก็จะเป็น spoil ทั้งหมดของเอ่อ Anime Vanguard นะครับอ่ะให้ดูก่อนเนาะสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เอส ดี เอ็กซ์ กันเนาะใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ อันนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอัปเดตที่มาโดบอกไว้เขาบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จริงๆเมื่อวานก็จะทำคลิป แต่ว่าไม่สะดวกจริงๆขอไปด้วยนะครับเลยเนาะคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเมื่อวานซืนนะครับ เราได้ทำการลงวิธีการเตรียมของก่อนอัปเดตแล้วเนาะมันจะมีบางส่วนที่เราขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์ช่วยเสริมอยู่เนาะว่าตัวละครไหนน่าทำบ้างก็ลองไปดูกันได้เนาะเอออันนี้อันนี้ตัวในคลิปนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวบอกกับว่า ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ก็เลยไม่ชัวร์มากนะครับ แต่ไปดูรีวิวแล้วก็ไปลองเล่นมาก็ดูจะโอเคนะครับ หลายๆคนเนาะฝากมาเอ่อให้พี่รีวิวให้อ่ะช่างมันไปเนาะอ่านี่โดยที่มาโดอย่างที่บอกเลยนะครับ All Star Tower Defense X เนาะจะอัปเดตวันที่ สิบสอง กรกฎาคมตอนทุ่มหนึ่งนั่นเองเนาะหนึ่งทุ่มนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะอ่ะฟุตตี้กับมาโดเขาสายบิดอยู่แล้วเนาะอาจจะมี delay กันบ้างเนาะเพราะว่าเขาใช้คำว่า plan นะครับเออมีแบบเออเรียกว่า plan ไว้เมื่อพรุ่งนี้นะครับตอนทุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่ตรงก็ได้นะอ่าเดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะตรงหรือไม่ตรง แล้วก็โค้ดนะครับโค้ดของเจ้าตัว All Star Tower Defense X นะครับเป็นโค้ดใหม่เนี่ยจะมาในอัปเดตหน้านั่นเองเนาะก็แปลว่าโค้ดในปัจจุบันนะครับน่าจะมีแค่นี้เนาะหลังจากนี้ก็น่าจะยังไม่มีโค้ดมานอกจาก delay อัปเดตนะเออดูทรงอาจจะมีก็ได้เนาะในซาวด์นเมนต์ก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีการปรับนู่นปรับนี่เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอธิบายอะไรเพิ่มเนาะเออมีแก้บงแก้บั๊กด้วยในอัปเดตตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็รีข้อมูลหลุดที่เอ่อเห็นมานะครับ อาจจะเป็นเรนโงคุก็ได้ หรือเป็นคาตาคุรินะครับ แต่เห็น เอ่อพี่ซีนะครับซีลอสคิงเกอร์เนาะเขาบอกว่าจะมีเป็นคิรัวมาเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับมารวมร่างกับกรอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะก็เขาบอกว่าอาจจะนะเออเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีหรือไม่มีนั่นเองเนาะโดย patch ที่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวที่มันจะมาเนี่ยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเรนโงคุแหละเพราะว่าถ้าอิงตาม map เก่าของมันนะครับที่เป็น map All Star Tower Defense ปกติเนี่ยจะมีเป็นในทอของเจ้าเรนโงคุด้วยอันนี้เรายืนยันคำเดิมนะครับว่าอาจจะมีมาก็ได้แล้วก็ในส่วนของ sneak ยังไม่มีโผล่มาเลยนะครับนี่ขนาดแบบเขาสร้างช่องแยกไว้แล้วนะครับแต่ก็ไป sneak กันนี้แทนเฉยเลยเนาะเอออ่ะแล้วก็มาโดเขาบอกอะไรนี้ไว้อ่ะตอนนั้นเราไม่ได้แปลอ่ะเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยพร้อมกับ Trial สองหรือยังนะครับเขาจะให้เวลาพวกเราเนี่ยอ่าเตรียมกะเตรียมพร้อมเนาะนี่เขาใช้คำว่า give your time to guide นะครับอ่า grinding นั่นแหละก็คือการพัฒนา ไอ ดี ตัวเองนั่นเองเนาะก่อนที่มันจะมานั่นเองอ่านี่ก็เป็นคำแปลนะวันนั้นเราไม่ได้แปลให้ขออภัยด้วยเนาะอ่านี่เดี๋ยวประมาณนี้นะครับใน เอฟ เอ คิว ก็จะเป็น Frequently Asked and Question หรือเปล่าเออก็เป็นคำถามที่พบบ่อยเนาะเออเห็นเขาบอกว่าระบบออฟเนี่ยเดี๋ยวจะมานะอ่านี่อันนี้สำคัญเลยที่เขาบอกแต่ว่าจะยังไม่มาในช่วงอ่ายังไม่มาในช่วงเปิดตัวเอออยู่ดีก็ลืมชื่ออ่านี่เดี๋ยวประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าในส่วนของเจ้าหกดาวเจ็ดดาวอะไรพวกเนี้ยอ่านี่มีคำถามคำตอบมากมายเลยเนาะตรงนี้เออไม่แน่ใจว่ามีเอ่อมาตั้งแต่วันไหนก็ตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ดนะก็คือช่วงเกมเปิดนั่นแหละอ่าน่าจะมีมาสักพักแล้วทุกคนน่าจะเห็นหลายคนอ่านไปแล้วเนาะก็ช่างมันไปแล้วกันเนาะส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองคอมเมนต์ถามดูเผื่อมีคนรู้นะก็ฝากคนอื่นตอบด้วยนะครับถ้ารู้นะส่วนตัวรู้สึกว่าเหมือน ยู ไอ เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้รีใน patch อัปเดตหนึ่งแต่อาจจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกมโดนเรียกร้องมากๆเขาอาจจะปรับในส่วนของ U จี ยู ไอ ก็ได้นั่นเองเนาะพวก ยู ไอ ตลอดพวกอัปเกรดตัวละครหน้าเลือกตัวละครอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงอีกแบบหนึ่งนะครับ เอ แอล เอส นะ Anime Last Stand นะครับแม่แบบนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะ The Best Tower Defense Game นะครับที่เคียงข้างกับ Vanguard จน All Star Tower Defense X เนี่ยเปิดมาก็จะมีแค่สองแบบนี้เท่านั้นเนาะแล้วส่วนของแบบนี้นะครับเขาก็ sneak มาแล้วอ่านี่เลยยิง sneak ไว้สักพักนะแต่อยากให้มันมีมากกว่านี้เนาะอันนี้ไม่ใช่ sneak นะนี่ sneak อันนี้นะครับก็คือเป็นกัดนั่นเองเนาะกัดอันนี้น่าจะเป็นโหมดเอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่า Abyssal Trial หรือเปล่าอ่า Abyssal ดิ Abyssal นะครับเออหรือว่า Abyssal อ่ะช่างมันแล้วกันเนาะเป็น quest นะครับคล้ายๆกับซิดนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมาเป็นแบบ Extreme Boost หรือมาเป็นแบบซิดนั่นเองเนาะเออที่มีแบบอีกร่างหนึ่ง Evo ขึ้นไปเนาะนี่ก็จะมีเป็นกีฟีด้วยนะครับ เอ็น ที อาร์ นะเออแหมช่างมันไปเนาะแล้วก็อินุยาชะนะครับไอ้ด้านซ้ายนี่ไม่รู้ว่าในเรื่องอินุยาชะหรือเปล่าเพราะจำชื่อไม่ได้เองเนาะแล้วก็นี่ก็จะเป็นกีฟีดอีกร่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำ shiny มาแล้วอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าเกมจะเอายังไงนะครับแล้วก็นี่เขามีเอ่อเรื่องของปรับคูณสองคูณสองเอ่อคูณสองคูณสี่นะเออคือ เอ่อ เฮ้ย นี่ อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่าจะ เหมือนจะมาในอีกทีช่วงสัปดาห์หรือเปล่า เพราะว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์นี้นะครับ เอ๊ย อาทิตย์นี้อัปเดตนะ เออ ก็ประกาศอัปเดตทั้งสอง map เลยเนาะ ก็คือภายในอาทิตย์นี้นะ โอเค ก็แปลว่าวันเสาร์เราน่าจะได้เล่น All Star Tower Defense X นะ ส่วนวันจันทร์ อ่า ไม่ก็คืนวันอาทิตย์นะครับ จะมีเป็นในส่วนของเจ้าตัว เอ่อ Anime Last Stand นะครับ แม่ ชอบลืมชื่อแมตช์นะ ชื่อ ชื่อแมตช์ ชื่อ map นะ อื้อฮือ ลิ้นพันแล้วโทษทีเนาะ ประมาณนี้นะครับ สาม map นี้ก็ใกล้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็รีบไปทำเนาะ ในส่วนของ อ่า Anime Vanguard ที่สำคัญสำคัญเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว Battle Pass นั่นเองเนาะ เออ แนะนำให้ไปดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยฟาร์มครบกันหรือยัง เพราะว่าตัว Battle Pass แผ่นนี้ดีมากนะครับ ดีทั้งสองตัวเลย ทั้งนักเมจทั้งเจ้าตัว เอ่อ อาลาดินเลยนะครับ อ่า จำชื่อไม่ได้แล้ว ถ้าจำชื่อผิดขออภัยเนาะ เออ ใน patch หน้าเป็น Attack on Titan เนาะ เออ อ่ะ ก็น่าจะมีไปรีวายแหละ แล้วก็ เอส ซี ดี เอ็กซ์ นะครับ อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นโงคุ ไม่ก็เป็นคาตาคุริเนาะ แล้วก็อัปเดต หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้นะครับ เออ หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้แหละ วันนี้น่าจะลงคลิปนะ เออ แหม Anime Last Stand นะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะ เขาบอกไว้เนาะ เออ แบบสนใจอัปเดตภายในอาทิตย์นี้หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นมินิอัปเดตที่น่าจะปรับอะไรหลายอย่างเนาะ เออ พวกโหมดในฟรีเดนอาจจะยากขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบไปหากันก่อนเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้กันนะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปขออภัยด้วย แล้วก็ใครอยากเสริมข้อมูลอะไรบอกได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เรื่อง map อื่นนะ map อื่น ถ้าอัปเดตสั้นๆง่ายๆกันนิดนึง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย อ่า อย่าง Anime Legend ที่คนที่เป็นสาย Simulator รออยู่ก็ยังไม่โผล่มา มีแค่ Sneak เจ้าตัว เอ่อ ตัวจาก Solo Leveling นะครับ ที่เป็นบอสเนาะ เออ เขาบอกว่า ขอ เขาบอกว่าอะไรวะ เขาบอกว่านะครับ ช่วงนี้กำลังพัฒนาอยู่ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ อ่า แล้วก็แบบอื่นที่คนสนใจก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ Anime versus Zombie ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ เออ แหม เสียดายจริงๆที่ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไม่มีเพิ่มเติมเลยนะครับ นี่ไม่มีมาสองเดือนแล้วนะ เดี๋ยวเราดูว่ายังไงเนาะ ในเซิร์ฟ test ก็ไม่มีบอกอะไรเนาะ อ่า ไอ ไอ เอ็กซ์ นิดนึงนะครับ ขอแถมนิดนึงนะ เอ ไอ เอ็กซ์ นี่ เอ่อ อัปเดตหน้าเป็นบีทเนาะ เออ เดี๋ยวรอดูว่าคนยังสนใจอยู่ไหม แต่ก็เห็นอัปเดตล่าสุดคนก็ยังสนใจเยอะกันอยู่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ใครที่สนใจแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ดู หรือว่าเล่นทั้งสาม map เลยก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เออ ชอบแบบไหน ชอบเพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูเนาะ ส่วนเห็นหลายๆคนปิดใจเรื่อง เอ่อ เอส ซี ดี เอ็กซ์ ไปบ้างนะครับ เพราะว่า ยู ไอ เนี่ยแนะนำให้ลองมาเล่นดูนะครับ ส่วนตัวลองเล่นดูก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แอบสนุกนิดๆด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ